พูดถึงยกน้ำหนักไปตอนแรกไปดูกันหน่อยนะครับผลของการยกน้ำหนักในรุ่น 77 กิโลกรัม ในประเภทชายนะครับจตุภูมิ ชินวงค์จอมพลังจากจังหวัดนครราชสีมาลงแข่งขันนะครับเป็นตัวแทนของทีมไทยแล้วก็อย่างที่เราเรียนให้ทราบกันนะครับ ทำให้ดีที่สุดกับสถิติที่ตัวเองเคยทำได้แล้วก็ยกเพื่อเพิ่มน้ำหนักไปนะครับ
ครับ
แต่ว่าเหรียญทองรุ่นนี้มีการพลิกโผนะครับเราเล่าถึงไฮไลท์กันก่อนก็คือนิจาต ราฮิมอฟจากคาซัคสถานนะครับยกท่าสแนทได้ 165 กิโลกรัมนะครับซึ่งสถิติเนี่ยไม่ได้หนีกับจตุภูมิเลยในท่าสแนทแต่ว่าไปเสี่ยงเรียกเพิ่มครั้งสุดท้ายในท่า
ครับ
clean and jerk อีก 12 กิโลกรัมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขายกได้เขาจะชนะจีนนะครับเนื่องจากว่าน้ำหนักเท่ากันแต่ว่าน้ำหนักตัวเบากว่า
โอ้โห ยกแบบ เพิ่มน้ำหนักแบบนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะครับสำหรับยกน้ำหนักเนี่ย
เพิ่ม2กิโลบางทีเพิ่มกิโลเดียวยังเหนื่อยเลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วเนี่ยยก12กิโลเกิดช็อตช็อกแฟนๆในสนามเพราะว่ายกได้เฉยเลยครับ
ครับ
โอ้โหแล้วสถิติ12กิโลรวดนะครับมาเท่ากับนักสู้จากจีนก็คือหลิวเสี่ยวจุนนะครับที่ยกได้379กิโลกรัมเท่ากันน้ำหนักรวมนะครับแต่สุดท้ายราฮิมอฟได้เหรียญทองเพราะว่าน้ำหนักตัวเบากว่าที่ผมเรียนให้ทราบไปขณะที่หลิวเสี่ยวจุนนั้น น่าเสียดายมากไม่ได้เหรียญทองนะครับพลาดได้เหรียญเงินแต่ไปทำลายสถิติโลกของตัวเองและก็สถิติโอลิมปิกในท่าสแนทที่177กิโลกรัมเหรียญทองแดงครับเป็นโมฮัมเหม็ดมามูดจากอียิปต์ครับ
ไปดูผลงานของนักยกลูกเหล็กไทยนะครับเจ้าก๊อตจตุภูมิครับยกท่า snatch ได้165กิโลกรัมนะครับก็ถือว่าสถิติเนี่ยดีกว่าในศึกชิงแชมป์เอเชียเมื่อช่วงต้นปีที่ประเทศอุซเบกิสถานนะครับและอีกหนึ่งท่าก็คือท่า clean and jerk นะครับเขานั้นยกพลาดไป2ครั้งแรกนะครับแล้วก็ทำได้ในครั้งที่3ก็ทำให้มีสถิติได้191กิโลกรัมน้ำหนักเนี่ยรวมอยู่ที่356กิโลกรัมนะครับจบอันดับที่4ก็ตามหลังอันดับที่3ที่ได้เหรียญทองแดงเนี่ยอยู่ประมาณ5กิโลกรัม
ครับ
ตามหลังอยู่5กิโลกรัมล่ะ ก็ถือว่าห่างอยู่นะ
ก็ ครั้ง ห่างอยู่แต่ว่าครั้งหน้าก็มีโอกาสเพราะว่าถ้ามองจากตัวเลขเนี่ยดีขึ้นจาก 4ปีที่แล้วที่ตัวเองได้ที่4ในรายการโอลิมปิกเหมือนกัน
ครับ
ครับ
ก็ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไป สำหรับการแข่งขันว่ายน้ำนะครับก็มีนักกีฬาไทยลงแข่งขันเหมือนกันนะครับฟรีสไตล์ครับ100 เมตรหญิงรอบคัดเลือกนะครับเงือกอุ้มณัฐนันท์จันกระจ่าง ได้อันดับที่2ของฮีทที่2นะครับสถิติ 56.24 วินาทีนะครับก็ถูกจัดให้อยู่อันดับที่32จากทั้งหมด48คนแต่ว่าไม่เพียงพอต่อการเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับ